หมายเลขสี่สิบห้า
มีทุกสาย
มีอึ่งทุกสายครับตัวนี้
เฮ้ย
หนึ่งจุดสองสามครับ หมายเลขสี่สิบห้ามือใหม่ปราบเซียน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ครับ
มันต้องอย่างนี้
เต็มเข็มครับตอนนี้
สวัสดีครับ อยู่กับเรามือใหม่ปลาบเซียนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเราตอนบรรยากาศยามเย็นนะครับ เรากำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ ซึ่งวันนี้เราเพิ่งไปแข่งตกปลามานะครับ พี่พี เอฟ ซี คนก็น่าจะเห็นแล้วครับที่มือผม มีอะไรติดไม้ติดมือมาครับ นี่ครับวันนี้เราก็ ชนะที่หนึ่งนะครับ เงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ด้วยของที่เรามีนะครับ นี่เลยครับ เหยื่อห้าห้านะครับแล้วก็ ทุ่นนะครับของค่ายเราเองนะครับ สนใจก็ทักเฟซหรือทักไลน์หรือคอมเมนต์มาในคลิป YouTube ก็ได้นะครับ นี่นะครับถ้าสนใจนะครับ ก็ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไปดูว่าวันนี้เราตกปลากันได้กี่ตัว และเราชนะตอนไหนนะครับ ก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ และก่อนรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากแค่คนกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
สปิวนะครับถือคันมาด้วยและอย่าลืมติดสติ๊กเกอร์นะครับส่วนชิงหลิวอนุญาตให้ปลดปลานะครับแล้วถือสวิงมาชั่งได้นะครับ ห้าหกครับ
ถ่ายยังไง
ถ่ายแล้วแต่ตัวนี้ให้ให้ให้แกนั่นน่ะ
ต่อมาครับ พีตีครับหมายเลข
แค่ไม่เอาเฉย
ห้าสี่ หกสิบแปดครับ
ค่าไหม
ปลดปลามาชั่งครับ
ๆเขาดูก่อน
ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งครับ หมายเลขสามเก้าครับเผยชัยภูมิ
เต็มนะครับ
ศูนย์จุด หกสองครับ หมายเลขเจ็ดสิบแปดครับ เผยชัยภูมิ ศูนย์จุด สี่สองครับ
ใกล้เคียงเหรอ ใกล้เคียงเหรอ
หมายเลขห้าสิบสองทีมงาน
สักทีครับ
น้ำอุ่น
หกขีด
ศูนย์จุด
ภูมิไม่บอกอันนี้หกขีด ได้อยู่ครับเนี่ย
ห้าห้า หมายเลขยี่สิบหกทีมงาน เฉลิมขวัญศูนย์จุด สี่เจ็ด หมายเลขสี่สิบสอง สี่สิบสองทีมงานมิตรดอกตัวนี้
นี่วะ ก็เดี๋ยวว่าพี่ ก็เดี๋ยวพี่ว่า
ศูนย์จุด สี่สิบเอ็ดบ่อตกปลาไดมอนด์ศูนย์จุด สี่ศูนย์ครับ
นี่ได้วันนี้
หมายเลขครับ
สี่สิบครับ
สี่สิบครับมือใหม่ปราบเซียนศูนย์จุด ห้าหนึ่งครับ
เฮ้ยตัว
จำได้ว่าหาหนึ่ง
อู้ผมไม่ตัวใหญ่เลยวะ
ตามมาด้วยหมายเลขครับ
หาครับ
หมายเลขสิบห้า แปดสิบเจ็ดครับ ตัดครับตัด
เกินไปกิ๊ก
อะไรเขาเอาศูนย์เลย
ฮะ
รอคิวครับ
เลยไปมีนึงอ่ะเมื่อกี้ถ้าทิศก็น่าจะออกได้อยู่ มีไฟจะรู้เหรอ
หมายเลขแปดสิบเจ็ดครับ
โดน
ไปไหม
โอ้สองดวงเลยเนี่ย
ให้พี่เขาดูดิ
แกเห็นอยู่แล้วล่ะ
อ๋อ
ยกยกยกเออ
ครับสำหรับอึ่งนะครับอึ่งสายหนึ่งร้อยนะครับตอนนี้ยอดอึ่ง
ไปครับว่าเราจะได้ปลาโลไหมครับ
สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ อึ่งสายสี่สิบนะครับยอดอึ่ง สองพันแปดร้อย กองป่าป่าศูนย์จุดห้าเจ็ดครับ หมายเลขครับ
สี่สิบ
หมายเลขสี่สิบครับ ศูนย์จุดเก้าแปดครับ
กะว่าจะจุ่มโอ้ยชนเลย
หมายเลขครับ
ติดหางอยู่นะครับ
เดี๋ยวผมติดไล่อยู่ครับ
ไม่รู้ ไม่สามครับ หมดแต่ ชอบปัดคน คือสองคนเสียเปรียบไง
หมายเลขหกสิบเจ็ดทีมงาน เอ็น เค ครับตัวนี้เป็นปลานิลครับ เช็ดแห้งๆหรือจุ่มหนักๆครับพิจารณาเอา
ตัวนี้เป็นไง
ตัว
เช็ดรถ
หน้ากรรมการครับปลานิลใหญ่กำลังขึ้นครับตอนนี้หมายบอร์ดในตำนาน
เมื่อกี้ ทนเลยตัวนี้ไม่ต้องเช็ดหนึ่งจุดสองนะ เออได้ เออถ้าจะจุ่มเอาหนึ่งจุดสอง
หนึ่งจุดสองหนึ่งครับ
ไหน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 ดูหน่อย
หมายเลขเก้าครับเหยื่อตกปลาสิบเซียน
สองตัวแล้ว โอ้ ขึ้นอย่าง
สิบเซียนตัวนี้ ศูนย์จุดห้าห้า ครับ
ตัวนี้คงไม่มีช่องแน่เลย มีแต่ผ้าใหญ่
โอ้สายพัด
สี่ห้า
เซ็ตเซ็ตแต่ช่างให้ เห็นยัง
เอ๊ะตรงไหน
ทำให้
ตรงนี้ใช่ไหม
เออนั่นแหละ
สี่ห้า
สายพัดแต่ทั้งคู่ หมายเลขสี่สิบห้า
อืม มีทุกสาย
มีอึ่งทุกสายนะครับตัวนี้
เฮ้ย โอ้โห
หนึ่งจุดสองสามครับ
อะไรเนี่ย
อันนี้เช็ดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
ชนเลยนะครับตัวนี้ตามมาด้วย
ไม่ เลขสี่สิบสี่ครับ
หมายเลขสี่สิบสี่ทีมงาน กำลังอัดปลาอยู่ตอนนี้น่าจะเป็นเคโลนนทันครับขอบคุณทีมงานมิตรดอกครับที่อนุเคราะห์สวิง ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับ การแข่งขันชั่วโมงแรกผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็สนุกสนานกันไปครับยังมีเวลาหาปลาเยอะครับ ตอนนี้อัดปลาอยู่น่าจะเป็นตีสายฟู่ครับทีมงานอสูรชุมแพ เป็นปลาดุกครับ กติกาเหมือนเดิมครับโดนปลาดุกตอนครบสิบแผลรับหนึ่งร้อยบาท นับแผลกันให้เบิ้งเลยครับ
ไงตัวนี้ สวยไหม เออชนเลย โอ้ พี่บอล
หมายเลขสามสิบห้าครับ ศูนย์จุดห้าเจ็ด ครับโอ้คันโกงแต่ในของผู้ใดนะ
เป็นไงสวยไหม
ดูชิงหลิวคันนี้ครับโอ้อลังการงานสร้างครับงัดปลานิลใหญ่ โอ้โหแมน โอ๊บเซตช่าง หมายเลขสี่สิบห้ามือใหม่ปราบเซียน
เฮ้ย
หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ครับ
มันต้องอย่างนี้ <laughs>
เต็มเข็มครับตอนนี้ โอ้เราใส่ผ้าใบมาพร้อมลุยตมโดยเฉพาะ นี่ตัวผู้ถอดเกือบย่างนี่แล้วนะครับ
วันนี้ครับผม
สวยสวย
ยังอีกยาวไกลนะครับ
ขณะนี้เวลาแปดนาฬิกาสี่สิบนาที
ตกถึงเย็นแล้วมั้ง
โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วนะเหลืออีกประมาณสามสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า หัวหมื่นของเราวันนี้ยังอยู่ไหมนะครับ กับตัวตอนเช้าที่ผมไปชั่งนะครับ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะครับ อีกสามสิบนาที ตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงตอนนี้นะครับ เราก็ยัง ไม่มีปลาไปชั่งเลยนะครับ ไม่ได้ปลาเลยนะครับ ตกใจนึกว่าอัดปลา แต่วันนี้นะครับ อ่า เรามี เอฟ ซี ที่ ใช้เหยื่อเรานะครับ ติดรางวัลไปหลายคนอยู่นะครับ เดี๋ยว รอดูช่วง จบเกมนะครับ ว่าเรามี เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ ที่ ติด รางวัลด้วยนะครับ โดยที่ใช้เหยื่อของเราครับ รู้สึกว่าจะหลายหลายคนอยู่นะครับ
หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ
หนึ่งนาที หนึ่งนาที
เสียดายยิ่งกว่ามึงอีก หมื่นหนึ่งกับสองพันเนี่ย
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมีแจก เดี๋ยวมีแจก
ผมจะนับถอยหลังนะครับ
<laughs>
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง
ต่ออยู่
หนึ่ง หมดเวลาครับ
เย้
ตอนนี้มีปลารอช่างหนึ่งเอ่อสองตัวนะครับ
เดี๋ยวเรารอปลาช่างอีกสองตัวนะครับ เดี๋ยวเรารอกัน <laughs> นี่นะครับ พา เอฟซี
มาลุ้นกันนะครับตอนนี้
ได้สองช่องด้วยนะครับ วันนี้ กับบ่อนี้นะครับ แล้วก็เราก็ติดเป็นช่องที่หนึ่งด้วยนะครับ วันนี้ถือว่าเหยื่อเรา พา ได้หลายหลายช่องเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ ต้องยกให้กับพระเอกของเรานะครับ ตัวนี้
เก้าโมงสิบโมง
โอ้ถ้วยสวยมากเลยนะครับ
เบียร์เบียร์มาก่อนแล้วเราต้นตัว เออ
โอ้โห
แล้วก็ไม่มีใครเลย
โอ๊ะเกินบอก
บอสใส่อีก
เมียกูได้ไปตำแจ่วอีกแล้ว
ไปอีก
อ่า
สองพันกับพัน
ถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้วนะครับ อ่านี่เงินรางวัลของเรานะครับ
ที่สองกับที่
นี่ กับเหยื่อนะครับเล่ของเรา
เอาไปวัดเลยมา
ฝั่งนี้ด้วยครับ
สองเม็ดติดแล้วนะครับเอฟซีเรา
มันกึ่งกันได้ไหมมันกึ่งกันได้ไหม
ไปอยู่ไข่มันเกิงน้องเมื่อมันเจ้าไหม
เออ
ตัวเจ้าบ่เกินไง
พันหนึ่งทั้งนี้
นี่ครับ
พันหนึ่ง
เออ
เอฟ ซี เรานะครับ ใช้เหยื่อของเราเหมือนกันนะครับ
เกิงบอกเกิงบอกลูก
สองช่องนะครับ
บ่เกินบ่เกินยังไม่น้ำยายังไม่
โอ้โห
เออ
อ่าโอเค
อันนี้ก็สองแมตช์ติดนะครับ แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่สอง นะครับ แมตช์แรกก็ได้ที่หนึ่งไปนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพวกมัน
โอเค
ไปไปถ่ายคู่
นี่ครับ ก็มีรางวัลพิเศษให้กับ เอฟ ซี เรานะครับ ก็ใช้เหยื่อเราตกได้ที่สองไปนะครับ
นี่ครับ เอฟ ซี เราตัวจริงนะครับ
สุดยอดครับ
เอาท้ายเดียวเห็นระเบียบเลยนะ